Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
ผม Mister Black อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Free Fire อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นในกิจกรรมลากเส้นเล่นโปลิงนะครับ
Okay.
ซึ่งก็จะเป็นกิจกรรมคู่หูใหม่นะ ก็จะเป็นตัวโปลิงประมาณนี้นะ ซึ่งทักษะของมันก็ฟื้นฟูความทนทานของเกราะนะ ทุกๆสามวินาที หากชุดเกราะมีเลเวลหนึ่งขึ้นไปจะไม่ถูกทำลาย ก็คือเวลาใส่เกราะหนึ่งใช่ไหม เวลาโดนยิงเกราะหมดมันก็จะไม่ถูกทำลายนะ ซึ่งเวลาตัดไปฟื้นฟูความคงทนของเกราะทุกๆสองวินาที หากชุดเกราะมีเลเวลสองขึ้นไป จะไม่ถูกทำลาย ซึ่งถ้าตัวละครโปลิงนี่ถ้าเวลตันก็น่าจะเวลหกมั้งหกหรือเจ็ดน่าจะเจ็ดแหละมั้ง ตัวละครก็จะเวลสามนะ ซึ่งก็กันได้เกาะหนึ่งถึงเกาะสามนะ ก็เกาะสี่ก็ไม่น่าจะกันนะ ก็เกาะสี่น่าจะยิงยิงแตกแหละ แต่ว่าก็น่าจะรีความคงทานของเกาะ ก็น่าจะเพิ่มทีละหนึ่งนะ ซึ่งผมก็ไม่รู้นะ ผมไม่น่าจะมีที่อัพตัวละคร เอ้ยที่อัพไปนี่นะ คู่หู ซึ่งผมก็ไม่ได้ซื้อเอาไว้ แล้วเราก็ไปเล่นกิจกรรมกันเลยดีกว่า ก็น่าจะให้เก็บจิ๊กซอว์ไหมหรืออะไรอะ เดี๋ยวผมขออ่านรายละเอียดก่อนนะ อ๋อ ก็น่าจะให้วาดภาพนะ แล้วก็น่าจะได้ตัวโปลิงมา ถ้าไม่ได้ก็เอา เขาเรียกว่าอะไร จิ๊กซอว์ใช่ไหม จิ๊กซอว์หรือชิ้นส่วนหรืออะไร ก็เอาไปแลกนะ ซึ่งผมก็จะสุ่มเอาทั้งตัวแล้วก็ skin มันเลยนะ แล้วก็ท่าเต้นเลย ก็มาเริ่มที่ห้า ห้าครั้งเลยแล้วกัน ก็หนึ่งร้อยเพชรนะห้าครั้งกล่องแรกว่าไง วาดไปก่อนแล้วกัน ซึ่งผมก็จะวาดเป็นอย่างนี้นะ <coughs> โคตรช่วยเลยอะว่าไงห้ากล่องแรก โอ้โห มาแล้ว โทเค็นนะ ในเกมน่าจะเรียกว่าโทเค็น สุ่มครั้งที่สองกันเลยดีกว่า จิ้มลูกตาแม่งเลย โอ้โห โทเค็นออกรัวๆเลยจังหวะนี้ ครั้งที่สามไปเลยจังหวะนี้ วาดเป็นยังไงดี เหมือนเดิมนี่แหละ วาดตัวโปลิงเข้าไป งั้นเราก็ได้ท่าโชว์เหนือมาแล้วนะ ซึ่งตอนนี้ก็มีอยู่สิบ สิบเก้านะ ก็ได้ท่ามาแล้วก็เหลือตัวละครกับ skin ของมันนะ งั้นผมก็จะสุ่มเรื่อยๆแล้วแล้วกัน ไม่รู้ว่าจะเสียกี่เพชรนะ วาดมัวๆแม่งเลย ฮึบ โอ้โห ถ้าเต้นออกมาสองอันเลยจังหวะนี้ ตัวละครไม่ออกเลยอะ ตอนนี้ผมก็เสียไปกี่เพชรแล้วก็ไม่รู้นะ ช่างมันเถอะ โหโทเค็นสิบอันออกมาแล้วเรียบร้อย ก็ถ้าจะ ให้สุ่มก็ประมาณ เจ็ดสิบไหม ไม่ถึงดิ ห้าสิบห้าอันนะ แลกทั้งตัวแล้วก็ skin ถ้าจะเอาสาม skin เลย ไม่เอา ผมว่าไม่ต้องเอาสีเหลืองหรอก เอาแค่ตัวที่มันติดปีกก็พอละ จิ้มไปเลยแล้วกัน ก็ออกยากอยู่เหมือนกันนะ งั้นก็เขียน Mister Black ไปแล้วกัน ตัว R จุด พอไหมเนี่ย ไม่น่าพอนะ ช่างมัน โอ้โห โคเคนห้าอัน รู้สึกว่าจะเกลือนะ ผมนี่น่าจะเกลือ เกลือจัดๆเลยอะ กดแรกเลยแล้วกัน เพราะตอนนี้ก็ เหลืออยู่สิบสี่นะ ซึ่งสุ่มเอาอีก skin หนึ่งไปเลยแล้วกัน สีเหลืองๆ ขาดเท่าไหร่ไม่รู้ สุ่มๆไปเถอะ ไหนๆก็เกลือแล้ว โอ้โห โชว์เหนือมาอีกแล้วจังหวะนี้ ยี่สิบอันอ่ะ ขาดอีกเท่าไหร่อ่ะ ก็สามสิบห้านะ ขาดอีกสิบ สิบห้าอัน ผมว่าถ้าใคร จะสุ่มแบบผมนี่ก็สวยนะ อ่ะพอดีได้แล้วไม่ต้อง คือกะจะแลกนะ เสือกออกให้ โหใจดีเกิน ซึ่งก็ไม่รู้จะเก็บอะไรแลกแลกแลกไปให้หมดเลยแล้วกัน กดแลกไปให้หมดเลยแล้วกัน ซึ่งก็ไม่มีอะไรจะแลกแล้วนะ ก็หมดแล้ว โอ้โห เปลือง เปลืองเพชรจัดๆเลยจังหวะนี้ คือโปรลิงเราไม่ต้องตั้งนะ เดี๋ยวค่อยไปคิดที่หลังแล้วกัน กินสัตว์เลี้ยงก็นี่นะ ทักษะก็อย่างที่ผม เอ่ยไปต้นคลิปแหละ งั้นเราใส่ skin นี้ไปแล้วกัน ในส่วนของตัวโปลิงก็จะประมาณนี้นะ ก็จะมีท่า น่าเท่จัดถ้าใครจะสุ่มอันนี้ก็ ผมก็ไม่รู้นะว่าผมดวงซวยหรืออะไรแม่งโคตรเปลืองจัดเลยอะ กิจกรรมนี้แม่งแบบติดตั้งเพชรเยอะจัด ก็กิจกรรมก็น่าจะมีแค่นี้นะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ